สวัสดีครับ ได้ยินเสียงชัดหรือเปล่านะครับ ก็ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับ โค้ชใหม่นะครับ เมื่อก่อนเนาะเป็น ที่ปรึกษาการขายรถซูบารุนะครับ ตอนนี้ ผมมาดูแลเรื่องเกี่ยวกับรถโฟล์คลิฟต์แล้วนะครับ เราก็ใช้โอกาสนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับสำหรับ กลุ่มรถประเภทนี้นะครับเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับ รถโฟล์คลิฟต์เนี่ยนะครับ มีกี่แบบนะครับ ใช้งานยังไงบ้างนะครับ เหมาะกับ การใช้งานแล้วก็ของธุรกิจแบบไหน เดี๋ยวเรามาศึกษาข้อมูลกันนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำเป็นขั้นตอนทีละ step ไปนะครับ จะได้เข้าใจ นะครับ แล้วก็ได้รู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ มาดู แบ่งประเภทของรถโฟล์คลิฟต์นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยมีเสานะครับ จะมีอุปกรณ์นะครับ ล้อหน้าจะใหญ่กว่าล้อหลังนะครับ เอ๊ะมันมีเพราะอะไรนะครับ เป็นไว้ทำอะไรนะครับ แล้วก็มีเสา มีอุปกรณ์นะครับ มีงาเห็นไหมครับ เนาะ พวงมาลัยขับมี คันโยกไฮดรอลิกนะครับพวงมาลัย นะครับ เอ๊ะทำไม มีหลังคาแต่หลังคาทำไมไม่ปิดสนิทนะครับ มีเสา3ท่อนนะแล้วก็มีเสาตรงกลางด้วยนะครับ ทีนี้นะครับคร่าวๆนะครับ วันนี้ก็คือมาดูแบบประเภทนะครับ ของแบ่งตามประเภทในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ในการส่งกำลังของรถโฟล์คลิฟต์ก่อนนะครับ ก็จะแบ่งเป็น สามประเภทหลักๆนะครับ ที่บ้านเรานิยมใช้กันนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเนาะนะครับ ก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วยรหัส FD เนาะนะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์นะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ก็คือแก๊สโซลีน นะครับ เนาะ เครื่องยนต์ เบนซินก็จะมีทั้งประเภทใช้เครื่องยนต์น้ำมันเบนซิน แล้วก็ติดแก๊สนะครับ LPG แบบนี้นะครับ ติดแก๊ส LPG แบบนี้ นะครับ เนาะ แล้วก็นะครับ ประเภทที่3นะครับ อีก3ประเภทหลักก็คือ นี่นะครับ คือที่เป็นรถไฟฟ้า นะครับ ก็จะใช้แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มอเตอร์ในการ ส่งกำลังนะครับ ไฟฟ้าก็จะมีทั้งแบบนั่งขับ แล้วก็ ยืนขับด้วยนะครับ นี่คือหลักๆของประเภทของรถ โฟล์คลิฟต์นะครับ ก็ ทิ้งไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ คลิปต่อไปก็จะมา อธิบายนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับ ในประเภทต่อไปมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เลือกให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ เนาะ มียี่ห้ออะไรบ้างนะครับ ยังไงก็นะครับ ติดตามนะครับ ช่องทางของเราไว้นะครับ ทั้ง TikTok นะเพจแล้วก็ YouTube ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดถูกใจ คอมเมนต์ให้กำลังใจ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามนะครับด้วยนะครับเราก็มีทั้งบริการนะครับขายนะครับ มือสองนะครับ เช่านะครับ ซ่อม service แล้วก็จัดอบรมนะครับ การ ฝึกขับด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ